พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา
ครับผม
มิ
สามสามแผ่นครับ
นะ
สามแผ่นครับ
สามแผ่นยี่เหลือ
ครับผม
<laughs> ที่ตรงนี้แล้วข้างบนนี้ต้องต่อนะ
ครับผม เปิดเปิดอีกด้านครับเปิดอีกด้าน เปิดเปิดเปิดฝั่งนี้ครับ
นะ ทำทางนี้
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งให้ท่านแต่อย่าอย่าจอดนั่ง สาธุ
ไปอยู่ตรง นมุตต
สาธุครับสาธุ
ให้โยมไปแต่ง ช่างให้ช่างทอง
ทบทบทวนวิชาครับกี่ปีครับล่าสุดเนี่ย
โอ้โห นานมาก หลายสิบปีแล้วไม่ได้บินมานาน
อันนี้เป็นทองวิทยาศาสตร์จะปิดง่ายครับ
อ่า
ปิดง่ายกว่าทองแท้
เออ
แต่ก็อยู่นานเหมือนกันครับ
เออ แต่ก่อนนี้ต้องปิดเกยเนี่ยปิดปึ๊บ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 
จากจากล่างขึ้นบน
จากล่างมือปิดอย่างนี้ไปไล่ไล่ไล่พอปิดเสร็จมันก็ปรึ๊ด
รูดเลย
มือรูปมันก็เรียบติดเลย
อืม
ใช้วิธีอย่างนั้น
อืม
เนี่ยทองคำแต่ก่อนไอ้นี่ไอ้นี่ใหญ่แผ่นนั้นแผ่นเล็กๆนี่
ครับ
อืม
ทองคำต้องให้เกยกันนิดนึง เวลาปิดที่รับลาบนี่ต้องให้เกยกันนิดนึงนิดนึงนะ คือไม่ให้มีรอยเลย
ครับ
ไม่มีรอยต่อ
ไม่มีรอยต่อ
ก็เข้ากันได้อยู่แล้ว
ได้ มันเข้าไปทองคำแป๊บเดียวนะมันรูปเท่านั้นเองเข้าแล้ว
ครับ
ทองสมัยก่อนสวย
อืม
ทองสมัยนี้ไม่ค่อยสวยเท่า
อืม
โอ้ยเขา มาหล่อทั้งนั้นนะตีทองขายเขาตีทองขายพวกมาหล่อไป
อ่า
ใช่
ขาย
อีกสักครู่จะปิดได้ครับรอรอแห้ง
อ่า เอา
รอแห้งกัน
เสร็จนะฉันไปแล้ว
ครับสาธุครับสาธุ
เอานี่ออกก่อน
อ่า
อันเช้าเลย
อาจารย์ครับชีวิตหนึ่งร้อยสามปีเป็นไงบ้างครับ
อายุ
ครับเป็นไงชีวิต
ใช่
สดชื่นไหม
ก็ก็ธรรมดา
อืม
อืม
กินข้าวปกติกินกินข้าวกินอะไรได้ปกติ
กินได้ ข้าวก็กินได้
อืม
หิวก็กิน <laughs>
ไม่มีพี่โรไม่มีอะไรใช่ไหมปกติแข็งแรง สุดยอดเลยนะ
สุดยอดเลยเหรอ <laughs>
ครับหายากมาก เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของครู
ถ้าถ้า ดื่มน้ำน้อยก็จะมีอาการโดนโดนโรคเกาต์เล่นงานแบบไม่
ต้องดื่มน้ำเยอะหน่อย
อืม
รู้ตัว
เขา
ไม่เคยเป็นก็เคยมีเป็นเมื่อ ปีแล้วเนี่ยปลายปีแล้ว แต่
อืม
ก็แก้ปัญหาได้เพราะว่าลูกศิษย์หลวงกุหลาบเนี่ยเป็น หมอดูแล ก็เลยเลย รู้ว่าต้นตอคืออะไร
แล้วก็
ขาดน้ำ
ขาดน้ำไม่จิบน้ำ
อืม
น้ำก็กินน้ำเยอะหน่อยท่านเอง
น้ำน้อยมากวันนึงครับคอยบังคับให้ดื่มเนี่ย
กินน้ำน้อยมาก
วันนี้ดื่มยังครับ
ตั้งไว้ตั้งแล้วเดี๋ยวนี้ต้องดื่มเดี๋ยวนี้ดื่ม
เดี๋ยวนะเวลา
กระติกนึงเนี่ยมันต้องลิตรครึ่งอ่ะวัน
ลิตรครึ่ง
อืม
ลิตรครึ่งหนึ่งต้องให้
ต้องให้ต้องให้หมด
วันนี้เป็นครั้งแรกที่อาจารย์จะได้ปิดทองครับปิดทองพุทธรูป
อืม
เราจะไว้ที่บ้านด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ตรงนี้ฮะ
อาจารย์อธิษฐานดีๆ อธิษฐานดีๆเพื่อปาฏิหาริย์จะเกิดกับอาจารย์ได้
จริงๆนะ
จริงๆครับ
เออแหมปาก ปาก เธอนี่
ลุ้นลุ้นลุ้น จริงๆอาจารย์เพราะผมผมเจอ
ให้ ให้ศีล ให้ศีลให้พรครูดีนะ
โอ้ยครูให้ครูให้วิชาความรู้พวกผมมา
อ่า อ่า
ที่ ตลอดรอดฝั่งถึงทุกวันนี้ครับ
อ่า ก็ ก็ก็คงได้ลาภได้ผลอะไรบ้างอะนะ
ครับ
นะ
แค่วันนี้อาจารย์สดใสหน้าตายิ้มแย้มสดใสมากเลยครับ
แล้ววันนี้นะ
แค่นี้ก็ลูกศิษย์เห็นก็ดีใจแล้วครับ
อืม
นี่ผมกำลังถ่ายไปให้ลูกศิษย์ท่านอาจารย์ดูอยู่ เราจะเราจะรอน้ำยาแห้งครับเพื่อทำการปิดทองนะครับ
ทีนี้ก็จะได้พระศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับ
ไป ไปไว้ที่บ้าน
แล้วปิดทองด้วยมือตัวเองด้วย
อืมใช่
นะทุกทีไม่ใช่ฮะอันนี้จะปิดทองอธิษฐานจิตใส่แผ่นทองได้ปิดองค์พระเองนะครับอาจารย์
อืมอืม
เดี๋ยวรอต้องรอสักครู่นะครับ
จ้าจ้า
ตอนนี้เราจะได้เวลาที่จะให้ท่านอาจารย์ปิดทองนะครับ ต้องรบกวนให้อาจารย์ยืนครับ
ยืนก่อน
ยืนครับยืน
อาจารย์ครับตั้งจิตดีๆก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
ตั้งจิตดีๆปุ๊บ
ตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวจะให้ปิดทองประเดิม เดี๋ยวต้องตั้งจิตอธิษฐาน
ตั้งก่อน
อ่า
อ่ะให้ให้ให้ตั้งจิตอธิษฐานก่อน ตั้งจิตอธิษฐาน
นั่งกลับก่อนก็ได้ครับ
ให้ทางพระเนี่ย
จะได้มีแรงยืน
อ่า
เดี๋ยวจะมีแรงยืน
อธิษฐานเดี๋ยวจะได้ปิดปิดปิดทอง
ที่สถิตอยู่ที่นี้ ขออัญเชิญท่าน ได้ไปประดิษฐานอยู่ณ ที่บ้าน ที่ข้าพเจ้าอยู่อาศัยให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่ามีทุกข์อย่ามีโศกอย่ามีโรคอย่ามีภัยให้มีโชคมีชัยปรารถนาสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกประการที่ตั้งใจไว้ เทอญ
สาธุ
ถูก
อาจารย์ยืนไหวไหมครับ
ยืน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 ได้ยืนไหวอยู่นะ
อ่าไหวครับ
อ่ะ
อาจารย์มองที่พระไว้ครับมองพระไว้ฮึบ
อืมอืม
เอาละเอาละ
อ่า เอารถซ้อนไว้อย่าอย่าอย่าหนีอย่าหนีเผื่อเผื่อพลาดอ่าเดินไปใกล้ๆ
ต่อไปนี้จะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของท่านอาจารย์นะครับซึ่งชาวสุกหลาบทุกคนผมเชื่อว่าใครที่ดูคลิปนี้
เดี๋ยวจะแตะนี่นี่เดี๋ยวจะแตะ
ต้องส่งใจให้ท่านครับสาธุครับ
เดี๋ยวอยู่เฉย เดี๋ยวอยู่เฉยนะ อ่า
นั่นแหละครับ
เดี๋ยวปิดแผ่นแรกให้
อ่า
ปิดขึ้นมาก็มาเดี๋ยวพี่ยกไปให้นะพี่
หัวหัวใจถึงไหมหัวใจถึงไหมหรือข้างบน
หัวใจไหมถึงหัวใจไหม
อ่า
อ่ะแปะตรงหัวใจอ่า
ตั้งจิตอธิษฐานสิ่งใด
สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
ไว้ ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ
อ่ะ
ทุกสิ่งทุกประการเทอญ
อ่าค่อยๆดึงกระดาษครับจริงๆต้องไม่ให้กระดาษโดนเลย
อ่า
อ่าแผ่นต่อไปครับ
ได้ไหม
ไม่เป็นไรครับจะปิดปิดทับเลยครับปิดปิดตอนต่อเลยครับ
อืม
อ่าถูกแล้วครับโอ้พี่โตเร็วถูกต้องเลย
อืม
<laughs> วันนี้ขอให้อาจารย์แข็งแรงครับเดินได้เดินได้
เฉยๆแปะเฉยๆอ่า
แข็งแรงครับ หัวใจหัวใจอีกที
อย่างนั้น
อ่า
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวต้องต้องต้องตรงตรงนี่นี่ เอาข้างล่างก่อนข้างล่างเอฟ อืม ออกได้เลย
เอาเลยครับแล้วก็ใช้นิ้ว
อ่า
อาจารย์ใช้นิ้วอาจารย์ใช้นิ้วกด
นิ้วกดไป
ใช้นิ้วกดเลยครับ
นิ้วกดลงไป
อ่า
อ่า ขอบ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  นี่นี่
นี่คือตรง
เออ
หัวเข่าครับ
นี่ปิดหัวเข่านะ เข่าข้างนี้ก่อนนะ อืมเข่าข้างแปะ แปะลงไป ข้างล่างก่อนอ่าอย่างนั้น
หนึ่งนะครับ นี่เป็นภาพ
อ่า
ประวัติศาสตร์นะครับที่ท่านอาจารย์พังงาได้ทำการปิดทองพระพุทธรูปนะครับ
อ่า
ด้วยมือของท่านเองนะแล้วก็ใช้นิ้ว
อ่าอันนี้แปะ อันนี้แปะ อันนี้แปะ
ไล่ๆไปครับ ตรงหัวเข่าขอให้ท่านแข็งแรงครับเดินได้
อืม อ่าข้างขวา
อีกข้างครับอีกข้าง
เข่าเข่าซ้ายนะ
นี่ครับ
อ่าแปะแปะข้างล่างเหมือนเดิมแปะข้างล่างก่อนแปะลงไป อ่าครับรูดไปรูดรูดซองขึ้น
แม้ข้าพเจ้าจะ
อ่า
ต้องการสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด
อ่ายกกระดาษเลยยกกระดาษเลยเดี๋ยวกระดาษติดพออ่าได้แล้วอ่า
ขอให้ประสบความสำเร็จ ทุกอย่างทุกประการ
แปะแปะอันนี้ออกอ่า
อ่าไม่ใช่นิ้ว
อันนี้รูดตรงนี้รูดรูดไปเลยรูดอย่างนั้น อ่าอ่าอย่างนั้น
ตรงไหนครับตรงไหนได้ได้เลยเรื่อยๆได้เรื่อยเลย ท้องไหมท้องช่องท้องไหมพี่โต
อืม
อ่าตรงพระอุทธร
อ่า
กับตรงพระบาทท้องอุทธรพระบาท
นี่ยังไม่แห้งเลย
อย่างอย่างเงี้ยตรงนี้นะ
ยังเปียกอยู่
ได้ครับปิดได้ครับ
ไม่เป็นไรนี่ปิดตรงท้องท้องนะนี่นะนี่ตรงนี้นะ อ่ะอ่ะแตะนิ้วแตะข้างล่างก่อนแตะเข้าไปแตะเข้าไป
อ่า
แตะเข้าไปเออ
ปึ๊บพี่โตดึงกระดาษขึ้น
การปรารถนาสิ่งใด
อ่า
โอเค
ลูด
ไม่ประสบความสำเร็จ
อ่าเอาเอามือเอามือออกครับเอามือออก
เอากระดาษออกมือออกมือออก
สำเร็จทุกประการ
ปึ๊บ
อ่าใช้นิ้วใช้นิ้ว
เออ
นิ้วนิ้วลูด
ไล่ครับ
อ่าลูดให้
ครับตรงพระบาทเลยครับสองข้าง
อ่า อ่าแตะที่พระบาทนะ แตะเข้าไป แตะเข้าไปข้างล่างอ่า ปึ๊บออกอ่าลูดลูดลงไป นี่นี่ อ่ะแตะเข้าไปแตะข้างล่างก่อน แตะข้างล่างแตะเข้าไปอ่า เอามือเอานิ้วอ่ะลูดขึ้นไปชึบ แตะขึ้นไป อ่ะ
ใช้นิ้วใช้นิ้ว
ลูดเอานิ้วลูด
ลูกกดกดทองครับกดแตะแตะให้ทองติดน้ำยา
แตะเข้าไป อ่า
อ่า
อ่า อ่ะมาก่อนเดี๋ยวให้ช่วยกันอ่านั่งนั่งลง
เดี๋ยวช่วยกันปิดครับ
นั่งได้เลย นี่
โอเค
เขียนเอาไว้เขียนเอาไว้ก่อนยกขายกขาไว้ยกขาไว้
อืมวันนี้อาจารย์นั่งนั่งชมใกล้ๆเลย
อ่าไปนั่งไปนั่ง ตรงนู้นไกลหน่อย
เลยครับพี่โตไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลยสวนกุหลาบทำอะไรก็ได้อยู่แล้ว
ง่าย <laughs>
<laughs> แต่วันนี้พี่โตบุญเยอะพาคุณครูมาปิดทองเป็นโครงการที่ผมแบบ
อือ
ต้องใช้คำว่าโคตรดีใจเลย
โอ้ ต้องต้องขอบคุณรอนที่ ได้ชี้ทางแต้วเขาเป็นคนแนะนำมาแก้วแต่เอ๊ะเราก็ เคยจำจากรอนว่ามาชวนไว้จะพา มาพาทีมมาช่วยปิดทองพระที่บ้านนะให้แม่
อ่า อ่า
ก็เลยเอ๊ยยังไม่ไม่เข้าใจว่าจะทำยังไงเป็นกังวลก็เลยตอนนี้พอมาเห็น
อันนี้ พี่เห็นภาพแล้วง่ายๆแล้วไม่ยากแล้ว
อ่าตอนนี้ไม่ไม่ยากเดี๋ยว จะไปร่วมมือในการนำ กระบวนการนี้ไปถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลังด้วย
อ่าครับผม จริงๆแล้วจะมีพิธีเยอะกว่านี้หน่อยคือช่วงสวดมนต์ ขอเข้ามา
อืม อืม
คือวันนี้เราได้ท่านเจ้าว่าเป็นประธานก็เลย ท่าน
อืม
ก็เลยเป็นตัวแทนเราไปละ นี่ดีกว่า อาจารย์ครับ ครั้งแรกในชีวิต เป็นไงบ้างอาจารย์ปิดทองครั้งแรก ปิดทองครั้งแรกเป็นไงบ้างครับนี่
ครั้งครั้งแรก
เป็นไงบ้างอาจารย์
ไม่ได้จำ
<laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ได้ทำแบบนี้อาจารย์ไม่เคยทำอยู่แล้ว
ไม่ได้ทำเลย
ใช่ไหมฮะนี่คือครั้งแรกเลยเดี๋ยวพระเดี๋ยวพระจะสวยงามครับ
พระจะสวยงาม
ครับผม
อ๋อ
จะเป็นสีทองเงางามเลยครับ
ก็ดี ก็ดีแต่เราทำอะไรดีๆไว้คงได้ดีนะ
ครับ <laughs> เวลาผ่านไปครับ
<laughs>
พระพุทธรูปเริ่มปิดทองจะเต็มองค์นะครับ เป็นไงพี่โตคนละองค์เลยไหมกับตอนเมื่อเช้านี้
อืมคนละเรื่องเลยนึกไม่ออกมองไม่เห็นภาพนี้มาก่อน พอเริ่มเข้าเข้าแล้วทีนี้ มาถึงจุดที่จะเห็นพระพุทธรูปที่สวยงามมาก
เดี๋ยวพอเอาไปบ้านนะพี่ถ้าพี่เอาไฟสีแดงๆลงนะ
ไม่น่าเชื่อ
จะสว่างเลย
มีอยู่แล้ว มีไฟ chandelier ห้อยรอรับ
อ่าต้องสีแดงนะสีสีขาว
สีสีสี warm ไว้
อ่า
เป็น warm ไว้
เนี่ยท่านจะสว่างสวยงามมาก
เหมือนในโบสถ์อ่ะ
ครับโอ้ยยิ่งยิ่งสวยครับ แล้วนี่พี่บอกเอ๊ะองค์อื่นน่าจะทำด้วยแน่นอนเลย
ไม่ใช่
<laughs> เป็นไงครั้งแรกในชีวิต ใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
คิดตอนแรกคิดออกไหม พี่มาทำอะไรวะ
<chuckles>
งงไหม
อ๋อ นึกไม่ออกครับ
อ่าตอนนี้ตอนนี้เห็นยังเห็นภาพลางๆยัง
เห็นแล้วครับ เห็นเป็น
อันนี้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวพอเราปัดเนี่ยจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
ไม่ได้ชอบทำบุญ
หยิบหยิบวางครับหยิบวางเลย
น้องสาวเขาทำงานตามซอก
แล้วก็ทำการปัดทอง นะครับพี่
โอ้โหเนี่ยเป็นประสบการณ์ครั้งที่สำคัญของชีวิตที่ได้มีโอกาส
<laughs>
ทำบุญทำกุศลด้วยวิธีที่ ที่ที่ถูกต้องของตามหลักพุทธศาสนิกชน ที่มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา เราจะสืบทอดพระพุทธศาสนาเราก็จะได้วิชาการในส่วนนี้ไปถ่ายทอดให้พุทธศาสนิกชนรุ่นต่อๆไปด้วยโดยตั้งแต่ในครอบครัวเราก่อนเราก็เริ่มมาแล้ว พาลูกมาด้วยจะได้เห็นแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำบุญกุศลแบบนี้
อืม <laughs> อ่าพระเริ่มสวยงามนะครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับ
สวย เปล่งปลั่ง
อืมเปล่งปลั่งใช่
เดี๋ยวยิ่งไปที่บ้านแล้วเอาไฟสีสีใช่ไหมย้อมสีสวยเนี่ย
อืม นะแต่เดิม เป็น ดำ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 